ครับสวัสดีครับมีกิจกรรมครับนำเสนอตัวเช็คซ่อมนะครับตู้เย็นเล็กนะครับ แช่นมร้านกาแฟนะมีปัญหาไม่เย็นนะครับ ที่ก็มีการตรวจเช็คคร่าวๆนะครับ เป็นประตูเดียวตู้เล็กนะครับ หน้าตาประมาณนี้ เป็นรุ่นนี้นะครับ มีปัญหา กีลองวัดโอห์มไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือ เดี๋ยววัดให้ดูแล้วกัน ปกติมันจะ วัดโอห์มตรงปลั๊กตัวนี้ก็ไม่มีที่ให้เสียบด้วย ให้เสียบไม่ได้เดี๋ยวก็วัดโอห์มเอา ไปต่อปลั๊กชั่วคราว test อีกที ก็ตั้งมัลติมิเตอร์นะคูณ1ก็ได้หรือคูณ10ถ้าฐานอ่อนก็คูณ10นะครับ นี่นะ ตัวนี้จะมี thermo นะเทอร์โมสตัท วัดโอห์มตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตรงปลั๊กนะครับ ไม่ขึ้นสักโอห์มเลยนะ เช็คตรงเทอร์โมสตัทนะสีน้ำดำสีน้ำตาลนี่นะ ขึ้นนะครับ0โอห์มนะครับ โอเค thermo ดีแล้วก็เช็คตรงคอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีโอห์มนะครับ วัดตรงปลั๊ก ขานี้นะขาไหนก็ได้ขาหนึ่ง มาที่ ตัว overload นะครับ ขึ้นไหม จะวัดยากหน่อยนะครับ มือเดียวก็จะลำบากนะ เดี๋ยวขอ วัดยากก็ถอดมาเลยนะครับ overload สีดำ นี่นะสีดำ สีดำ overload ขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัว PTC สีน้ำเงิน ตัวนี้ขาฝั่งนี้ ก็ขึ้นนะฮะ0โอห์มเหมือนกัน วัด PTC ที่2ขาก็มีโอห์มนะครับ เป็น2ก็20โอห์มนะตั้งคูณ10โอเค เช็คคอมเพรสเซอร์ run กับ common นะครับตัวนี้ ไม่ขึ้นนะครับ นี่นะ ไม่ขึ้นเลย run กับสตาร์ท ไม่ขึ้นเลย สตาร์ทกับ common สตาร์ทกับ common ฮะ ไม่ขึ้นสักขา โอเค ก็สรุปคอมเพรสเซอร์พังนะครับตัวนี้ โอ้ไม่ขึ้นเลย มาดูตัวดี ตัวดีมาเทียบนะครับ ตัวที่มีโอห์มเนาะ run กับสตาร์ท ตัวนี้นะ run กับ common นะตัวนี้50 โอห์มนะครับขึ้น5คูณ10ก็50 โอห์ม run กับสตาร์ท ตีไว้70นะครับ5 6 7ประมาณ70โอห์ม7ได้7นะคูณ10นะครับโอเคต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็ครั่วด้วย ตัวนี้วัดรั่วไม่รั่วโอเค ตัวนี้คือดีนะครับตัวนี้ ไม่มีเสียนะครับ โอเค test ตัวนี้กัน จะต่อ overload กับอันนี้คอมตัวนี้นะครับ ตัว PTC นะ test คอมตัวนี้ เสียบไปแล้วนะครับก็วัดโอห์มจุดนี้นะครับ ตรงปลั๊กนะครับ ขึ้น2นะครับ ขึ้นเลข2คูณนี่ก็20โอห์มนะครับ โอเค ปลั๊กไม่เสีย เทอร์โมสตัทไม่เสียเสียก็คือคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ตรงปลั๊กต้องขึ้นนะครับ โอเคคร่าวๆนี่ก็จะต่อใส่ไฟชั่วคราวนะ test คอม run ก่อนนะครับ วัดโวลต์จุดนี้นะฮะ เดินได้ไหมนะฮะ โอเคนี่ก็คือเดินได้นะแต่คอมดังนะครับตัวนี้ โอเค คร่าวๆนะอันนี้เอา test ให้ดูเฉยๆว่า มีปัญหาที่คอมนะครับ แค่ 0.7 นะครับ โอเค ก็ สรุปว่าคอมเพรสเซอร์เสียจริงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องเบิกคอมลูกใหม่นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ โอเคครับนี่ก็เปลี่ยนคอมไปแล้วนะครับ น้ำยาไม่ได้วัดละวัดกระแสแล้วนะครับนี่ 0.7 นะครับ โอเค ใช่ครับเบอร์นี้นะครับ